ต้องนะครับจะต้องมีเลขอย.เลขจดแจ้งที่ถูกต้องนะครับและอยู่ในมือผมนี่นะครับนี่คือน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำตราไวตาเนเจอร์พลัสนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าสกัดเย็นเข้มข้นและนำสารอาหารใส่อยู่ในรูปแบบเม็ด softgel ผมต้องบอกเลยทานได้ง่ายทุกเพศทุกวัยผู้สูงอายุทานง่ายไม่ต้องกลัวติดคอนอกจากนี้ครับมาในรูปแบบเม็ด softgel และเม็ด softgel เนี่ยทำจากพืชด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนทานมังสวิรัติทานเจทานได้ครับนะฮะและก็ไม่ต้องไปนั่งกะปริมาณเลยนะครับวันนี้ทานหนึ่งเม็ดเพื่อช่วยในเรื่องของการลดและแก้ปัญหานะครับในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะครับผมลดนะครับภาวะที่จะเกิดกระดูกพรุนได้ด้วยและที่สำคัญครับขวดเล็กๆพกพาง่ายพาไปได้ทุกที่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหาอะไรดีๆมารับประทานเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันในสิ่งที่เราเป็นอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเอาพูดกันตรงๆง่ายๆเลยนะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราเลยอาการปวดเข่าอาการปวดข้อต่างๆเนี่ยเขามีวิธีและมีเคล็ดลับมาตั้งแต่สมัยผมว่า ตั้งแต่ผมเกิดผมก็ได้ยินเรื่องนี้นั่นคือการกินสิ่งง่ายๆสิ่งเล็กๆแต่สร้างเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นคืองาดำนั่นเองครับแล้ววันนี้คุณกินงาดำกันหรือยังครับ
เพราะข้อต่อและกระดูกคือโครงสร้างหลักของร่างกาย เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แต่เมื่ออายุมากขึ้น โครงสร้างหลักนี้ก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลา ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและการใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยดูแล ยับยั้ง ฟื้นฟู ป้องกัน และเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อ ด้วยไวตาเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil ประสานสามพลังประสิทธิภาพสูงสุดเพียงวันละหนึ่งเม็ดช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา
ถ้าถามถึงผลลัพธ์ครับผมเป็นคนหนึ่งที่สัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอดมากๆนะครับของไวตาเนเจอร์พลัสนะครับผมน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำนี้นะฮะเนื่องจากนะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบเล่นกีฬาค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลครับเป็นการใช้นะครับผมข้อเข่าอย่างหนักหน่วงมากข้อเท้าอย่างหนักหน่วงมากสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อเข่าเนี่ยเริ่มดังครับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับเริ่มปวดเข่าบ้างนะครับแล้วก็การใช้งานหนักมาตั้งแต่เด็กจนโตฮะหลังจากที่ได้ลองไวตาเนเจอร์พลัสครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะผลลัพธ์ที่เห็นก็คือว่า เริ่มรู้แล้วข้อเข่าเราจากก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะครับเบาลงเคยก๊อบสามครั้งอาจจะก๊อบเหลือสองครั้งก๊อบสองครั้งอาจจะก๊อบเหลือหนึ่งครั้งแล้วก็เมื่อก่อนนั่งยองๆไม่ได้ครับเพราะจะปวดมากเลยหรือว่าลุกขึ้นมานี่กรึบแล้วจะเสียวเลยเสียวข้อเข่าเลยตอนนี้ทำได้เนี่ยจะทำให้ดูพูดกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับผมนี่วางได้เลยปึ๊บนี่เห็นไหมฮะปกติทำไม่ได้นะฮะอ่ะลองดูอีกข้างนึงนะครับลงปั๊บ ทำได้เลยนะฮะแล้วก็นั่งยองๆครับปกติเมื่อก่อนนั่งยองๆท่านี้ นะฮะนั่งไม่ได้ครับนะฮะหงายหลังเลยครับนั่งแล้วปวดเข่านะฮะเดี๋ยวนี้นั่งได้แต่ที่สำคัญลุกได้ครับ เนี่ยฮะลุกได้ยืนปกติฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ครับผม <laughs> โอ้โหเท่จริงกับคำพูดนี้นะฮะกับแต่พูดจริงๆว่าได้ผลจริงๆก็เลยอยากจะนะครับมาแนะนำนะครับหรือว่าใครที่กำลังมีปัญหานะครับผมลองมาหลายวิธีแล้ว ลองดูครับผมบอกเลยว่าวันนี้ราคาจับต้องได้โปรโมชั่นดีมากนะครับกับน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำตราไวตาเนเจอร์พลัสขวดนี้ครับ